มนุษย์ที่เกิดมาล้วนปรารถนาความสุขและความสำเร็จในชีวิต แต่เราจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้อย่างไร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ ถ้าเราปรารถนาความสุขและความสำเร็จในชีวิต เราต้องสั่งสมบุญด้วยการทำทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา ทางมาแห่งบุญทั้ง3ประการนี้ ล้วนมีอานิสงส์ที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับตัวของเรา ถ้าเราหมั่นทำทาน อานิสงส์จะทำให้เราร่ำรวย มีโภคทรัพย์สมบัติ เงินทองบังเกิดขึ้นมากมาย เรารักษาศีล เราจะมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์ แข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่ป่วย ไม่ไข้ ถ้าเราหมั่นสวดมนต์ เจริญสมาธิภาวนา เราจะมีดวงปัญญาที่สว่างไสว เฉลียวฉลาด มีโอกาสที่จะได้รู้แจ้งเห็นแจ้ง แทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม นี้คืออานิสงส์ของผู้ที่ได้สั่งสมบุญอยู่เป็นประจำ มนุษย์ทุกคนล้วนปรารถนาทั้งสามสิ่งนี้คือ อยากร่ำรวย อยากแข็งแรง อยากเฉลียวฉลาด มีดวงปัญญาสว่างไสว ท่านทั้งหลายพึงสั่งสมบุญด้วยการทำทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา วันนี้ญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมบุญกันแล้วหรือยัง เจริญพร